จบเป็นคนแรกของ ประเทศไทยในสหรัฐอเมริกานำหลักสูตรมาสอนทางการแพทย์ จบ เมโสเทอราปีเป็นอาจารย์พิเศษ สอนที่แม่ฟ้าหลวง วิชาเดียว และมหาลัย รังสิต ด้านเวชศาสตร์ชะลอวัย ผมเป็นกรรมการ ที่มาจากเมโสเทอราปีเรื่องความงาม ก็ไม่ได้หยุด ต่อมาด้วยเวชศาสตร์ชะลอวัย มีคนสูงอายุเยอะมากครับ ต้องไปพบแพทย์ เอ๊ะทำยังไงดี ในเมื่อศาสตร์นี้มาแล้ว ผมกระโดดเข้าไปก่อนเลย หมอก็เห็นสนใจ เอ๊ะ อาจารย์ไปแล้ว บอกใจเย็น ผมจะกลับมาพร้อมกับเอาไลเซนส์มาสอนในประเทศไทยเลย ทุกคนก็เฮ หมอบอกต้องบินไปสอบที่อเมริกา แพทยสภาก็บอกไม่มีทางอาจารย์เอาข้อสอบ writing test เข้ามาสอบประเทศไทย ผมจะทำให้ดู แล้วผมก็ทำได้แล้ว วงการทางการแพทย์ ได้รับการทำ writing test เป็นครั้งแรก ด้านเวชศาสตร์ชะลอวัย anti aging ในประเทศไทย โดยไม่ต้องบินสอบอเมริกาครับ และต่อจากนั้นผมก็พาทุกคน ลูกศิษย์ในมือผม 25 คนที่จบไป อยู่ในโรงพยาบาลใหญ่ๆ ทั้งนั้น บำรุงราษฎร์ ยันฮี เกษมราษฎร์ และอีกหลากหลายโรงพยาบาลครับ นั่นคือที่มาฮะ นั่นคือจุดประกาย หลังจากนั้นมาผมก็มา พยายามที่จะ คิดหลักสูตร ด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยในประเทศไทย และผมก็เขียนหลักสูตรออกมาหมดแล้ว สมัยก่อนนั้น ยังไม่มีโควิดนะ ไปนั่งเถียงกับสกอ บอกขอเปิดการเรียนการสอนออนไลน์ครับ เพื่อให้หมอทั่วประเทศเนี่ยได้เรียนกัน จะได้ช่วยกันรักษาผู้ป่วยคนสูงอายุบ้านเรากำลังเริ่มเยอะขึ้นมาแล้วครับ ไม่ยอมครับ ปีที่แล้ว พอเกิดโควิด ผมไปเลยฮะ สกอ ทำไมเดี๋ยวนี้เปิดออนไลน์ได้ฮะ ทำไมกลุ่มแพทย์ผมเปิดไม่ได้ครับ อาจารย์จะมาพูดกับผม กำลังเริ่มแล้ว หมอทั่วประเทศกำลังจะเรียนออนไลน์ได้แล้ว ขณะนี้ผมกำลังดำเนินการ นั่นคือที่มาฮะว่าทำไมจึงจุดประกายว่า คนสูงอายุเริ่มสูงอายุมากขึ้น แต่ทำไงฮะ ต้องกินยาสารพัด พฤติกรรมฮะ วันนี้นี่ผมจะมาคุยกันแบบสบายๆง่ายๆ มาคุยกันแบบ ในชีวิตประจำวัน แล้วหลังจากนั้นใครมีคำถามเดี๋ยวค่อยถามผม
สื่อวิทยุ
ผมใช้ wording สำคัญคำเดียวสั้นๆนะ You are what you eat
ไม่ยาก
เพราะฉะนั้นการบริโภคอาหารเนี่ยครับ
ตามั่งมันไม่รู้จัก
เริ่มแรกเลยครับ คนไทยเป็นไงฮะ ชอบกินอาหารเผ็ดจัด รสจัด โอ้โหหวานก็มาเลย
กิน
นะฮะ
จะมาซื้อที่ผมไม่ซื้อที่ผมไม่ได้
กินจุกกินจิกไม่เป็นไร
ผมไม่มีขาย
รสจัดเลิกนะครับ
เบอร์ที่ก็ ขาย
หวานจัดเลิกนะครับ
ก็ต้องไปหา
นั่นคือที่มาของโรคครับ
ไปขายอะไรก็ต้องหา
เอาเถอะครับไม่เป็นไร เราเปลี่ยนพฤติกรรมกันได้ เราดื่ม เรากินมาเยอะแล้ว จะเป็นทั้งเบียร์ทั้งเหล้าไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เรามาเริ่มชีวิตใหม่นะ ถ้าอยากจะรักตัวเอง